เอาละอีกรอบหนึ่งนะคะกับโปรโมชั่นดีๆจากร้านทีแมงโก้ของเราในช่วงเทศกาล
ค่ะ
Merry Christmas แบบนี้คุณลูกค้าทุกท่านสามารถติดตามนะคะโปรโมชั่นกิจกรรมต่างๆทางร้านได้เลย
Yeah
ผ่านทาง Facebook ทีแมงโก้ค่ะไม่ว่าจะจองโต๊ะจองห้องคาราโอเกะนะคะหรือว่าจะดูเมนูแนะนำต่างๆมากมายเลยนะที่ร้าน
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้สามารถเข้าไปดูที่ Facebook Fanpage ได้นะคะ Tree Mango บางแคค่ะ แล้วก็สามารถเดินชมบรรยากาศภายในร้านได้ ล้วงไข่นานๆ
นะคะ
โอ้ยเลขคู่อีกแล้ว
คุณไม่มีคู่หรอกมันเป็นบาปกรรมนะคะ
มันไส้หมายเลขโต๊ะผู้โชคดีได้รับ gift voucher มูลค่า 500 บาท ได้แก่
ได้แก่ค่ะ
หมายเลข 12 ค่ะ
12 ค่ะ จริงๆเลยจับได้เลขคู่
ไหนคะ ไหนคะ
ตอนนี้หรือเปล่า
คุณพี่มาคนเดียวหรือเปล่าคะตอบพี่โดนชื่นใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่คะ มาสองคนหมายเลขโต๊ะอะไรคะ
ไม่แน่ใจ
ถูกต้องหรือเปล่าดูที่มันกลับหัวหรือเปล่า
เออไปเลข 12 หรือเปล่า
เออหรือเปล่า 21คุณพี่ยืนก่อนแล้วยืนก่อนรับของรางวัล
เฮ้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 
เฮ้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  ขอบพระคุณมากค่ะนะ
ขอบพระคุณค่ะ มูลค่า 500 บาทได้ไปเลยกติกาคือคุณต้องทานอาหารให้ครบ 20,000 บาท ถึงจะลด 500 บาทค่ะ
แล้วก็ต้องบอกก็ขอขอบคุณกับลูกค้าทุกท่านแล้วก็ยินดีด้วยนะคะกับลูกค้าทุกท่านเลยที่ได้ของรางวัลกลับไปสำหรับท่านไหนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะคะ
ค่ะ ได้ละ ค่ะเราจะเสียใจเป็นเพื่อนท่านเองนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะเราก็ไม่ได้อะไรเลยเหมือนกัน
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ทางร้านของเราก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยถ้าไม่มีนะคะลูกค้าก็ไม่มีร้านเหมือนกัน
ใช่ อ๋อ ใช่ อย่าลืมการอย่าตกด้วยนะคะ
ขาด ตกบกพร่องตรงไหนช้าบ้างนะคะไปบ้างยังไงตรงนี้ก็ต้องดิฉันก็ต้องขอกราบขอประทานอภัยกับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยไม่ต้องขนาดนั้นค่ะ
ไม่ต้องขนาดนั้น
นะคะก็ confirm เลยว่าอาหารอร่อย
ค่ะ เออเพราะ
ดนตรีเพราะร้านสวยและที่สำคัญน้ำ